สวัสดีค่ะทุกคนโค้ชน้ำผึ้งวาสนาสโตจานอฟสกี้ค่ะ วันนี้ค่ะโค้ชก็มาแนะนำตัวเองค่ะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ได้รู้จักโค้ชมากขึ้นนั่นเองนะคะ โค้ชเป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญ และก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ และวันนี้นะคะโค้ชก็ได้เข้าสู่เส้นทางของการเป็นครูเป็นโค้ชบนโลกออนไลน์นะคะ อยากจะบอกทุกคนค่ะ ให้ได้ทราบเพิ่มเติมว่าตัวโค้ชเองเลยนะคะ ก็เคยทำธุรกิจในด้านของการเป็นเจ้าของเองนะคะ ไม่ว่าจะในด้านของการทำเสริมความงาม แล้วก็ร้านอาหาร แล้วก็เปิดร้านขายของต่างๆ gift shop เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ยังเข้าสู่เส้นทางของการเป็นไกด์ทัวร์ต่างชาติ แล้วก็เป็น reception โรงแรม แล้วก็อยู่ในด้านของการค้าการขายค่ะ ในด้านของการทำประกันชีวิต แล้วก็ในด้านของประกันรถยนต์ต่างๆนะคะ และก็ยังมีอีกหลายอาชีพมากมายเลยนะคะ ที่โค้ชไม่สามารถเอ่ยถึงได้ค่ะ ซึ่งมีมากกว่า สิบ อาชีพนะคะทุกคนค่ะ โค้ชเนี่ยอยู่ในเส้นทางของการค้าการขายในด้านของการทำธุรกิจเนี่ยค่ะ มาเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีค่ะ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะทุกคน และโค้ชก็ออกมาเป็นครูเป็นโค้ชบนโลกออนไลน์เนี่ยก็ได้เรียนผ่านประสบการณ์นะคะ ของการเรียน Certified Professional Trainer แล้วก็เรียนจบ Advanced Professional Trainer เรียนจบ Professional Trainer ออนไลน์และออฟไลน์นะคะทุกคนค่ะ ซึ่งสะสมประสบการณ์ในด้านของการพูดในการสอนลูกศิษย์สอนนักเรียนเยอะแยะมากมายในการออกมาไลฟ์หน้ากล้องในการออกมาสอนคนพูดสอนในเรื่องของการขาย สอนในเรื่องของเทคนิคต่างๆค่ะที่เกี่ยวกับการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งสิ่งที่โค้ชค่ะเอามาแบ่งปันทุกคนนะคะเป็นสิ่งที่โค้ชทำจริงอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์และก็มีประสบการณ์อย่างมากมายด้านของการทำออนไลน์และออฟไลน์นะคะ แล้วก็ตั้งใจลงมือทำสร้างความสำเร็จช่วยเหลือลูกศิษย์แล้วก็ให้ความเรียนรู้ให้การเรียนรู้ให้การแนะนำให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเนี่ยค่ะ coaching ผู้คนในด้านของการออกมาอยู่บนโลกออนไลน์ และก็ coaching ผู้คนเนี่ยค่ะให้มีเงินให้มีรายได้บนโลกออนไลน์นะคะ ได้ช่วยเหลือผู้คนอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ และการ coaching เนี่ยค่ะเป็น สิบ ปีเลยนะคะทุกคนค่ะ ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ค่ะที่โค้ชออกมาช่วยเหลือทุกคนบนโลกออนไลน์ เป็นสิ่งที่โค้ชค่ะมีความฝันอยู่ในใจอย่างลึกๆเลยก็คือการที่มีความรู้แล้วได้เอาความรู้ออกมาช่วยผู้อื่นนั่นเองนะคะ และวันนี้ค่ะโค้ชก็อยู่เส้นทางของการเดินหน้าช่วยเหลือคน หนึ่งพัน คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เพื่อช่วยเหลือให้ทุกคนค่ะ สร้างเงินสร้างรายได้บนโลกออนไลน์และประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์นั่นเองนะคะ และสิ่งที่โค้ชแบ่งปันนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่า วันนี้ถ้าใครติดเรื่องไหนในด้านของการออกกล้องในด้านของการขายในด้านของการที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ สามารถให้โค้ชช่วยคุณได้นะคะ และท่านไหนค่ะที่อยากจะให้โค้ชช่วยนะคะ จิ้มไปที่โปรไฟล์นะคะ ตามลิงก์เลย และคุณก็สามารถที่จะได้คุยกับโค้ชนะคะ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาสำหรับทุกท่านที่อยากจะประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ค่ะ และเรามาคุยกันพบเจอกันนะคะ